สวัสดีค่ะ กระปี๋ ชาแนล ค่ะ มื้อนี้ป้ามาเมืองพาพามาเมืองสระหลังบ้านเนาะค่ะ ค่ะ น้ำเต็มเลยค่ะ ที่นี่ น้ำเต็มค่ะ เมือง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  ตอแหลตอแหลมันจะลงไป น้ำใสค่ะ น้ำใส น้ำใสมาก ค่ะ จนเห็นอ่า นี่ นี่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  เห็นเงาสะท้อนของต้นไม้ อยู่ในน้ำเนาะค่ะ เงาสะท้อนของต้นไม้อยู่ในน้ำเพีย โอ้ย สวยงามมาก นี่ นี่นี่ เพีย เงาสะท้อนเนาะค่ะ เงาสะท้อนของต้นไม้อยู่ในน้ำ นี่คือ ทุ่งแสงตะวันของเฮาเนาะค่ะ ทุ่งแสงตะวันค่ะ มื้อนี้ป้าได้พาท่านผู้ชมและ เอฟ ซี มาเมือง เอ่อสระหลังบ้านเนาะค่ะ นี่สระหลังบ้าน รอบๆสระก็สิเป็น ต้นไม้เนาะค่ะแมก แมกไม้ค่ะ นี่ นี่นี่ แมกไม้ ท้องฟ้า ค่ะ นี่เห็นบ่ค่ะที่นี่ นี่ นี่นี่ลมพัดเอื้อยเอื้อยค่ะ น้ำไหล ค่ะ นี่คือสระหลังบ้าน อ่าของป้ากะปีเนาะค่ะป้ากะปีค่ะ มาทำคอนเทนต์อยู่นี่ บ่อยๆประจำ ค่ะ นี่ นี่ค่ะ ท้องฟ้า ท้องฟ้าสีคราม ค่ะ ท้องฟ้าสีครามเนาะค่ะเนาะ พู้นน่ะ โอ้ อืม ค่ะ มื้อนี้เป็นแบบบ่ บ่มีแดดค่ะ ท้องฟ้าครึ้มนิดหนึ่ง บ่มีแดดเนาะค่ะ ค่ะ นี่ท้องฟ้า ท้องฟ้าสีคราม บ่มีแดดค่ะ ค่ะ นี่ นี่เฮาก็มาเบิ่งนี่ นี่ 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 สระน้ำนี่ใสค่ะ จนแนมเห็นเงาสะท้อนของต้นไม้อยู่ในน้ำค่ะ นี่ เงาสะท้อนอยู่ในน้ำเนาะค่ะ สีเขียว ท้องฟ้า นี่ โอ้ สวยงามมากค่ะ สวยงามมาก อ่า มีต้นไม้ มีท้องฟ้า อยู่ในผืนน้ำเนาะค่ะ เนี่ย เนี่ย นี่ นี่ค่ะ มีต้นไม้ มีท้องฟ้าอยู่ในผืนน้ำ งามหลายค่ะ อันถ้าสมมุติเป็นสมัยยุคเก้าศูนย์นี่จั่งซี้นี่เป็นสคสได้เลยเด้ค่ะเนี่ย เนี่ย สคสเลยค่ะ งามหลายค่ะ งามค่ะ ค่ะ ต้นไม้เนาะค่ะ ต้นไม้ยุคเก้าศูนย์ล่ะค่ะ เฮ็ดเป็นสคสได้เลย งามหลายค่ะ ค่ะ ความงามธรรมชาติเนาะค่ะ น้ำเพิ่นใสไหลเอื่อยเอื่อยลมพัดไหลเอื่อยเอื่อยค่ะ นี่ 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 ลมพัดไหลเอื่อยเอื่อยค่ะ เห็นท้องฟ้าเห็น อ่า เงาของต้นไม้ พู้นนางตอแหลเพิ่นก็อยู่ฝั่งพู้นค่ะ คลิปนี้ส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ